ค่ะ
เดี๋ยวเรามาพักกันสักครู่ครับ มาชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางบันทึกไทยเบฟครับในวันนี้ฮะเราจะเป็นการซีรีส์ที่ต่อเนื่องในเรื่องของการพัฒนาชุมชนที่คุ้งบางกระเจ้าครับวันนี้เรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาเด็กและเยาวชนในพื้นที่ครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปรับชมกันเลยครับ
ชุมชนของผมมีต้นไม้เยอะมากเลยครับ
ที่นี่มีแหล่งน้ำด้วยค่ะ
อุดมสมบูรณ์มากครับ
ที่นี่คุ้มบางกระเจ้าค่ะ
ทางบริษัทไทยเบฟเองยังมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเยาวชนในคุ้งบางกระเจ้าอย่างต่อเนื่องสำหรับในปี สองพันห้าร้อยสิบหก นี้เรามีโครงการอย่างต่อเนื่องนะครับ เราจะพัฒนาทั้งสามทักษะนะครับ ยกตัวอย่างนะครับในเรื่องของการพัฒนาทักษะชีวิต ก็เป็นการฝึกฝนทักษะที่จำเป็นต่อการมีชีวิตในสังคมอย่างมีความปลอดภัย เรื่องของทักษะอาชีพเนี่ยเป็นการวางแผนการผลิตสินค้านะครับ เรียนรู้ต้นทุนเพื่อนำมาขาย และก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ สามารถทำมาค้าขายได้ ในเรื่องของการเป็นคนดีเป็นเรื่องที่สำคัญ เราปลูกฝังศีลธรรมโดยการน้อมนำพระพุทธศาสนามาสอนเด็กๆนะครับ ร่วมมือกับทางวัดในพื้นที่นะครับ ท้ายที่สุดเรื่องของการเรียนรู้นอกห้องเรียนเราได้นำภูมิปัญญาพื้นถิ่นนะครับ เป็นทักษะต่างๆที่ทางปราชญ์ชุมชนก็ได้นำมาสอนน้องๆด้วย เรามุ่งมั่นในสี่แกนนำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ทักษะการเป็นคนดี แล้วก็การศึกษานอกโรงเรียน เมื่อเด็กเจริญเติบโตไปแล้ว ก็จะเป็นพลังต่อการพัฒนาประเทศต่อไป
เพื่อส่งเสริมให้สามารถพึ่งพาตนเองและนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพ สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว เป้าหมายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้น อยู่ได้อย่างยั่งยืน ไทยเบฟภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคุ้งบางกระเจ้า เพื่อชุมชนและเศรษฐกิจที่ยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน